ล้มได้โอ้ยโอ้ยโอ้โห สบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวนาล้องชานมื้อนี้ทุกคนน้องดิ่มก็พอแล้วสิพาทุกคนมาเบิ่งราคาอันสีข้าวอยู่อันที่ลาวเนาะว่าบ้านน้องดิ่มสิเท่าใดเพราะมื้อนี้พอแล้วมาสองเป่าเป่าที่หนึ่งพอแล้วไปแล้วอันนี้เป่าที่สองเนาะ นี่เดี๋ยวสินำไปเบิ่งเลย มาเบิ่งกันว่าถ้าสีแล้วล่ะอ่าราคาอันสำหรับเป่าเป่าเท่าใดเนาะ เออ อันนี้เพิ่นกำลังสีให้ เขาเจ้าอยู่ พอแล้วก็เอาขึ้นไปเลย ของเขาเจ้าก็สีก็ชินแล้วเนาะแต่ของพอแล้วก็เอาไปแล้วเป่าหนึ่ง ชื่อ พ่อพ่อเขาเจ้าข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียว
เหนียว เข้าอย่างนี้นะ
ข้าวเหนียวข้าวไส้อะ
อ๋อข้าวใส่หญ้า เป่าใหญ่วันนี้เพื่อจะเอาเป่าน้ำต่อเป่าเท่าไรเนาะ
เออภาษีโดดเลย
ไว้มาสีโดดแล้วเนาะอย่างไรเดี๋ยวสีแล้วแล้วค่อยถามราคาน้ำเพิ่นว่าราคาเป่าเท่าไหร่ เป่าน้องแม่เป่าแล้วปวดเดี๋ยวนี้เข้าบ่ออกอ่ะเนาะ อู้ตัวยังมีออกมานะ
โอ้สบาย
<laughs>
โอ้
แล้ว
มาสีเขาสีเขาได้กินเบียร์เพิ่มมัน
<laughs> สีขาวเทียมเปีย เป็นวัน เจอ เป่าที่สองเอาไปเลย <laughs> พอแล้วมาสีเข้าได้กินเบียร์จอกหนึ่ง <laughs> คุ้มแล้วสมอ <laughs> เฮ้ยอันนี้หาจะสังเกตว่ามันมีมากอันนี้อยู่กอง ได้หาสังเกตนะมีมากอันนี้อยู่กอง สองเป่า ทองใส่เลย พอแล้วก็แกะถุง แกะเป่า <laughs> แกะยากมีตัดมาตัดเลย มัดแน่นหัวโซ่ อันนี้มันจักบ้วนออกเลย สีเธอละเป่าเมื่อไหวโพดนะพ่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้เอาสองเป่ามาสีเลย นี่ ชึบชึบชึบ ออกแล้วออกแล้ว ถ้าเอาถ้าอันอยู่โฮงสีนี่แบบถ้าบ่เอาหำละ อันได้สีฟรีเนาะถ้าเอาหำละได้เสียเงินนะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แบบเต็มเลย
เพิ่นเอาห้ำเพิ่นบ่เอาห้ำ เขากะเพิ่นบ่เอาเงินนำเฮา
ถ้าหาเอาหำเพิ่นก็
เอา
เอาเงิน
เอาเป๋าหนึ่งเท่ากับสิบพันบอกเพิ่นเขียนว่า มึงดูราคา
เป่าใหญ่เป่าน้อยเท่ากันไว้
ไม่เท่ากัน
สองแนวว่าเท่าไหร่
เออสองแนวคือเก่าหั่นแหละ
สองแนว
แนวเม็ดใหญ่กับเม็ดน้อย
ก็แห้งที่มันมันเยอะน่ะ
มันคือมันแห้งอยู่เลยนะเขาบ่ได้ตากแต่ว่ามันน่ะมันก็คือเป่าแห้งมันมี
เป่าบ่แห้งเป่าแห้งเนาะ
เออมันมีเป่าแห้งมันมีเป่าบ่แห้งอะนะ
แต่มันเยอะ
เออเป่าแห้งเป่าบ่แห้งขอ
บางเป่ามาสีเกลือบ่แห้ง
สองเป่าก็ได้มาสีบ่แห้ง
สียาก บ่แห้งมันสียากนึง
มันคือแข็งแข็ง
อู้มีแต่นกความ นี่ราคาแบบ อันนี้จะเป็นกลจักรเพิ่นราคาที่วันนี้เนาะ ถ้าซื้อหำมันโลหนึ่งสามพัน
หนึ่งตัว
รายการสีข้าวเป่าเป่าสิบพันกีบ อ๋อเป่าสิบพันขึ้นบ่เนาะหรือว่าลง สองเป่าก็สามพัน นี่เวลาสีแล้ว อันนั้นอันทำทำสิมาอยู่บ่ทันนะคะทุกคน อ่า โรงงานสีข้าวน้องดีมก็เห็นเปิดมาตั้งโดนล่ะ เนาะนี่ เอาไปอย่างเหรอ
เอาบ่ได้บ่นี่
เอาปอนนั่นสิบ่ได้ ไปตากว่ะ
เอากลับเมื่อตากก่อน
อ๋อ เป่านี่บ่แห้งมันบ่สีให้ เออพอแล้วได้ยกมาคือเก่า สรุปได้สีได้เป่าเดียวเนาะ อ้าวน้องเดียวลงไปตอนไหน ได้กลับเอาเมือตากก่อนแล้วเพิ่นค่อยสิสีให้เนาะ เวลาปั้นก็สิเสียงดังหน่อยนึง โบ อ่ะ หกสิบ หกสิบเก้าหกสิบเก้ากับหนึ่งขีด เออเกิบเนาะ ก็ประมาณหกสิบเก้าเฮ้ยน้ำหนักที่พอลง ฮะ
ว่าอีกแล้ว
ยานนักเกิบ ว้า
ห้าสิบ ได้ห้าสิบ
ฮะ
ได้ห้าสิบโล
เนี่ย
ห้าสิบโล
ฮะ
ได้ห้าสิบโล
เนี่ยอ๋อห้าสิบโล น้องเดียมจะตกใจน้ำหนักตัวเองห้าสิบ โลพอแล้วหกสิบเก้า ตอนนั้นน้ำหนักที่พอเจ็ดสิบสองเนาะ แต่ตอนนี้ลดลงมาฮอดอ่าหกสิบเก้า เนาะพี่พอจอยลง
มาก็ได้เพราะว่าเจ็ดสิบเดือน
ไม่หรอเอาบ่ฮอดจะเทื่อ
เพราะว่าเจ็ดสิบเดือน
อ๋อ อีกสันอีกอันอีกสิบสิบอ่าสิบเซนก็ฮอดเจ็ดสิบ
หกเจ็ดหกแปด
โอ้ หก
หกเก้าเนี่ยมันน้ำเติมเครื่อง
ย้อนเครื่องกับเกิบ <laughs> เกิบหนักเลยเนาะ โอ้ว้าวจนเสียงเสียแหบ เข้ายังมาลงมาเถื่อ นี่วันนั้นสิแบบเข้าลงมาหัน อันนั้นน่าจะแม่นเขาเปียกหรือว่าเข้าอย่าง บ้าน้องดี้ไปอย่างไอ้ดี้ลงมา น้องดี้น้องดี้ หลังจากพอแล้วสีเข้าเนาะเอ้ยยังสีมาแล้วน้องดี้กับมันลักปีนที่ดีดี้ระวังโจรนะโจรจับก่อ โจรจะจับลงมา
เจ้ามีปอขึ้นไปนะ
เอาให้พ่อขึ้นมาหน่อยเดียวแล้วพ่อก็ลงไปดิ พี่หน่อยมังกองดูสบายดีเด้
สวัสดี
สบายดีงาม
ไปเรียกกู
ว้ายไปใส่ แล้วจะไปใส่นางขี้ดื้อ
ไป
บ่ปล่อยนะบ่ปล่อยนะ
ดิฉันไปหาไอ้พ่อ
เดี๋ยวไปไปหาพ่อไปลง ลงมา
ไป
มีโจรแล้วดิไปเลยเด้อลองโจรจับเด้อ บาย
พัตเตอร์
ฮะ บ๊ายบาย
ที่เนี่ยคือหาไหน
เออขึ้นมา ขึ้นมา ทางลงแบบ
หลังก้อนดิม
โอเคโอเค
เดินตี
ลงก่อนไหม
หนึ่งก้อน
ชึบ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 
นี่
ลงมาลงมา
มันดี ไปไกลก่อน
ลงมา ระวังล้มได้โอ้ยโอ้ยโอ้โห คือมาลงมาดีๆเจ็บบ่ เจ็บบ่ บ่เจ็บบ่เบื้องหน้าก็ดู บ่เจ็บ บ่เจ็บแค่นี้ โอ้โหโป้ได้ถ้าบ่เจ็บหน่อยยกโป้ได้ถ้าบ่เจ็บ ไปแล้วไปแล้ว พ่อเมื่อกี้ลูกสาวล่าพ่อโดดลงมาพลาดจวด
ไปดูไป
เขาเม็ดใสๆเนาะขาวเยอะ ข้าวเม็ดขาวนี่เนาะ
ออกมาลูก
เอามามามาอุ้ยเห็นบ่ นี่ข้าวสิออกทางนี้ เอามาเอามามา แล้วเราป้อนเอาเห็นเป็นไหมเนาะ
อืมเป็นสีได้เปล่าเดียวเปล่าหนึ่งเมื่อตาก
เอาหนึ่งเมื่อตากันเนาะ ไอ้ดีคนขี้ดื้อ
ที่ไปยืนมาได้มาดิวะ
นั่งอย่างไรนะ
คนจักโล คนจอย คนจอยนี่จักโลคนจอยนี่
สิบห้า
นี่คนที่กินข้าวนะ
สิบห้า โอ้โหสิบห้าโลดีนะ จอยเบื้องหน้าดูจอยเบื้องหน้าดู จอย จอยอย่าโยมอย่าโยมสิงคนสิเป้ลงมา ลงมา
สิบสาม
นี่เข้าก็สิได้ประมาณนี้เลย
ได้ประมาณซาวโลนี่แหละ
ประมาณสาวโลเนาะ หูไก่อีกนะ
เออสั่งเบิ่งกับเบิ่งอวด เดี๋ยวน้อย ขอสั่งให้บัดนี้ ได้จังโล
<laughs> นี่สาวสอง
ลูกสาวเนาะ ใครอยู่ลูกสาว
ไป
ไม่ตอนนี้
สรุปแล้วเมื่อสิบพันกีบเนาะสีขาวอยู่ลาว เป่าละสิบพันกีบเป่าน้อยเป่าใหญ่ไล่เหือนมัดน่าจะ ไปดิ ชื่อ เรียบร้อยภารกิจ ปั่นเข่าสำเร็จแล้ว
ภาษา
เอาแต่
พอแล้วก็อัด
ยาวกับผมตีนยาวนะ
อัดตู ข้างหลังรถไปดิเข้ามาพ่อจะไปแล้วก็
เข้า
มีเงินบออยู่ไหนฮัน
เนี่ยลงน้ำพ่อเลยเพื่ออีพ่อสิจื้ออ่ะ
ไป น้องดิห้องเพลงให้ฟังแน่
เปิด
ห้องเพลงห้องเพลง
อันนั้นมันไม่ได้เสีย
ขากลับ
ไอ้ดีมันกันเนาะ
ห้องเพลงดู
แล้ว
ลิ้นโลบิลิ้นลิ้นบังดู ลิ้นเป็นบ่ แกเบิ้ง
นี่เป็นแบบ
แกเบิ้งดูบีนะ
เป็น วันเดอร์ทำกันดอก
เบิ้งเอาแด่
นี่จับนอน ก็ใช่ไหม
เย้ เก่งมากเลยค่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะสรุปว่าสีเข้าอยู่เมืองล้องชานบ้านน้องดีเป็นเป่าละสิบพันกีบเป่าน้อยเป่าใหญ่กับสิบเป็นหรอคะ
นั่นแหละ
เป็นแล้วเป่าน้อยเป่าใหญ่กับสิบพันกีบเนาะ
มือหน้าไอดีมไอดีม
ถ้า ถ้าเอาฮัมละ ได้เสียเงินสิบพันกีบถ้าว่าเอาฮัมแล้วแบบเพื่อนสีให้ฟรีเนาะทุกคน
ไอดีมไอดีม
นะ
มือหน้าเอาเป่ามายิบยิบยิบต่อกันเอาเป่าใหญ่ๆมา
เอาห้ามละแม่นเพิ่นให้อยู่เป่าละสิบโล
เอาเป่าสิบโลเนาะ
เอาเข้ามาสี่เป่าลูกไว้เอาสิบโล
โดย
เอามาสองเป่าก็ได้สามโล
อ๋อสองเป่าได้หักสาวโล แต่เป่าหนึ่งเท่าเงินแล้วเพื่อนให้หักละสิบโลบ่ อ๋อโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมอาจจะขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝาก พี เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้น้องดีมได้ด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมได้ต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะต่อละสิบพันกีบเนาะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
เห็นหัว
หัวหายบ๊ายบายน้องดีลินลูบิกโอ้ยห้องเพลงบ๊ายบายเด้
มาได้ไหมที่น่ะ
บ๊ายบายเด้ดูบ๊ายบาย